วันนี้ผมจะมารีวิว Garmin Approach R ห้าสิบ นะครับ เครื่อง Launch Monitor ตัวใหม่จาก Garmin ครับผม เย้ Approach R ห้าสิบ นะครับ ถ้าเราซื้อมานะครับ สิ่งที่ได้เลยนะครับ ก็จะมีตัวเครื่องนะครับ นี่ นี่คือตัวเครื่องของ Approach R ห้าสิบ นะครับ นี่ น้ำหนัก สี่กิโลนะครับ สามารถกดเคลื่อนย้ายได้เลยนะครับ นี่เครื่องนะครับ แล้วก็จะมาพร้อมกับสายชาร์จนะครับ มีมอกนะครับ สายชาร์จ อันนี้จะเป็นซองใส่แผ่นสติกเกอร์แปะไม้ครับผมสำหรับวัดค่าของ Club Data นะครับ จะให้มาด้วยนะครับ แล้วก็คู่มือการใช้งานก็จะอยู่ในซองนี้ด้วยเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับ Approach R ห้าสิบ นะครับ มาพร้อมกับกระเป๋าสุดเท่นะครับ นี่เป็นกระเป๋าที่แบบว่าเอาไว้ใส่อุปกรณ์นะครับ เคลื่อนย้ายได้เท่มากเลยนะครับ แล้วก็ค่อนข้างที่จะแข็งนิดนึงนะครับ กันกระแทกนิดนิดนิดหน่อยด้วยนะครับ แล้วก็การทำงานของ Approach R ห้าสิบ นะครับ จริงๆอ่ะที่คนบอกว่า เอ๊ะตัวนี้ใช้งานยากไหมอะไรอย่างนี้ไหมนะครับ จริงๆอ่ะบอกได้เลยว่าสามารถใช้งานได้ในตัวเองเลยนะครับ เพียงแค่กดเปิดเครื่องนะครับ แล้วก็ใช้งานได้แล้วนะครับ อันนี้ก็จะสามารถใช้งานได้ในตัวเลยนะครับ เพราะว่ามีหน้าจออยู่เนี่ยครับ ก็จะมีแบบโหมดการฝึกซ้อมนะครับโหมดออกรอบนะครับ หรือว่าการเชื่อมกับ Third Party นะครับ ที่สำคัญนะครับ ต่อให้เราบอกว่าใช้งานดูจอของตัวเองได้เรียบร้อยแล้วนะครับ เขาก็ยังรองที่จะเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ภายนอกด้วยนะครับ นี่มีสาย เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับทำให้เราสามารถต่อจอข้างนอกได้นะครับนี่แล้วก็มีรูต่อสายชาร์จ แล้วก็ต่อเข้าคอมด้วยนะครับ ปิดอยู่ตรงนี้นะครับอ่าแล้วนี่คือการสาธิตการเชื่อมต่อกับจอนอกดูนะครับ ผ่านสาย เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ อันนี้ก็คือเชื่อมไปกับโปรเจคเตอร์นะครับ ออกเป็นจอนี้ครับผม นี่เรา display ได้ถึง สอง จอเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวผมก็จะลองสาธิตการตีให้ดูนะครับ ว่าผลที่ออกมามันเป็นยังไงบ้างนะครับ ด้วยหลักแล้วนะครับ ก็คือการวางลูกนะครับ ต้องวางให้ตรงไฟข้างล่างเป็นสีเขียวนะครับอ่านี่ครับ นี่ก็คือวิถีลูกที่ออกไปนะครับ แล้วก็พวกค่าต่างๆ ก็จะขึ้นมาตรงนี้นะครับ ให้เราดูนะครับ นี่นะครับวิถีลูกค่าต่างๆนะครับ อยากจะดูค่าอื่นนะครับ เช่นวิดีโอ Impact ว่า เอ๊ะ เมื่อกี้ Impact ลูกดีไหม ดูซิว่าที่ตีไปเป็นยังไงนี่นะครับ นี่ Impact ลูกด้วย และนี่ก็คือความน่าสนใจของ Garmin Approach R ห้าสิบ นะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ ก็อย่าลืมไปหาซื้อมาลองเล่นกันดูนะครับ แล้วก็อย่าลืมรีวิวให้พวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับทุกคน สวัสดีครับ เย้